สวัสดีครับ จะเจอกับ CT Thailand นะครับนะ TC Thailand วันนี้มีเรื่องจะมาอัปเดตนะครับ เรื่องอัปเดตนะเรื่องอัปเดตก็คือเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนาะคณะหมอลำเพชรบ้านแพงแล้วก็คณะหมอลำเขาเรียกว่านะเพชรบ้านแพงลำเพลินเนาะได้ไปเขาเรียกว่าถวายเสียงนะหลวงปู่ศิลาที่อุทยานธรรมอุทยานนะครับนำทีมโดยบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในระหว่างที่บอสโจพาทีมงานนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปกราบขอพรนะครับนะหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่ธรรมอุทยานในระหว่างที่ไปกราบหลวงปู่แล้วก็เขาเรียกว่าก็มีการทำการถวายเสียงนะถวายเสียงก็คือการร้องเพลงให้กับหลวงปู่โดยในวันนี้นะครับนะในคลิปนี้ที่พี่ชาติจะมาพูดก็คือหลวงปู่ศิลาเป็นคนขอเลยนะครับนะขอเลยว่าอยากให้ร้องเพลงของแม่ฮันนี่นะครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานน้ำตาหล่นบนขอบเตียง <laughs> จริงๆชื่อเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนนะครับเนาะก็มีคำขับนิดๆนะครับนะในระหว่างที่หลวงปู่ขอแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำการถวายเสียงร้องเพลงนะครับร้องเพลงนั่นแหละนะครับภาษาง่ายๆคือร้องเพลงให้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทฟังขึ้นมาท่อนแรกท่อน A ท่อน B นะครับนะหลวงปู่ร้องไห้นะครับหลวงปู่ร้องไห้หยิบเป็นเขาเรียกว่าเหมือนผ้าเช็ดหน้าเนาะเป็นทางของหลวงปู่แหละส่วนตัวเป็นผ้าของหลวงปู่หยิบออกมาเช็ดน้ำตาผ่านแว่นนะครับเนาะนาทีนั้นโหรู้สึกอึ้งเลยนะผมดูคลิปวันนั้นนะดูคลิปของบอสโจเนาะบอสโจต้องขออนุญาตทางช่องของบอสโจนะครับนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคือหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดน้ำตานะและมีคำคำหนึ่งนะในระหว่างที่ก่อนที่จะให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงอะหลวงปู่ศิลาบอกว่าสิจำเพลงได้บ่น้อเหมือนกับรู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งอะอดีตชาติหรือชาติที่แล้วอะเป็นใครนะครับนะเป็นใครเดี๋ยวพี่ CT Thailand จะมาเอาคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ CT Thailand เพื่อที่ท่านจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับของ CT Thailand นะครับนะเรามารับชมกันสวัสดีครับ
เปียกหมอนยิ่งซ้ำยิ่งซึม เต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดหมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามไหล